ลูกตุ้ม อันนี้ก็เขาก็เรียกว่าหอยหลักไก่นะคะภาษาใต้หอยหลักไก่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูมันกันต่อนะคะ วิธีดูรูหอยหลักไก่ ไม่แนะนำให้ใช้เท้าเขี่ยนะคะเพราะว่า เท้าเราอาจจะโดนหอยบาดได้น้ำขึ้นเลยเนี่ยบางเนาะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว อ่านี่เจออีกแล้วนะคะหนึ่งรูขุดลงไปเลย เห็นไหมนี่ อาจจะมีรูใกล้ๆแต่ว่า มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งรู เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหนนี่นิ้วโป้ง รีวิวภาครีวิวโอ้ยวิวสวยนะ วิวสวย อันนี้เป็นทะเลเกาะรัน นะยะ อ๋ออันนี้ก็คือรูหอยรักไก่นะคะ ใช่ทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ใช่ อย่าแขวกด้วยมือนะคะ มืออีแหกเอาค่ะ ทางที่ดีเอาช้อนมานะคะ ถ้าแควกด้วยมือมือแหกเดี๋ยว เออเจอแล้ว ได้เยอะมากเยอะมากๆได้เยอะจนแบบว่าอยากกลับบ้าน <laughs> หลังท้ายไปดิ นี่นะคะ ห้าคล้ายได้เลยค่ะ แต่เราพาไปกินนะคะตอนนี้ ไว้ห้าเดินเล่นๆระว่างถึงรถนะคะได้เยอะมากตัวนาดเนียนกินร้อยร้อยว่าตัวใหญ่ อืม เลวิวเลวิว อันนี้เป็นรูห้อยนะคะ ตัวใหญ่ก็มีนะตัวใหญ่แบบนี้นี่ นี่ ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่เท่าฝ่ามือเลย
โอ้โห
โอเคแค่นี้ก่อนจ้า ลากันไปด้วย หอยหลักไก่ตัวนี้ ไม่ยากหรอ <laughs> ที่ออกออกว่าไม่ออกออกไว้ปะ ลากันไปด้วยหอยหลักไก่ตัวนี้นะ กล้องไม่ซูมอ่ะ